มีประกันสุขภาพแล้วอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะ ถ้าคุณยังทำประกันมาไม่นานพอ คุณยังจำเป็นที่จะต้องเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินสำหรับการรักษาพยาบาลไว้ด้วยค่ะ เพราะอย่าลืมว่าประกันมี1ในเรื่องของระยะเวลารอคอย 30 วันนะคะสำหรับโรคทั่วไปทั้งหมดค่ะ และบางบริษัทประกันนะคะ มีระยะเวลารอคอยนะคะ คือไม่จ่ายนะคะสำหรับ120 วันนะสำหรับโรคร้ายแรงค่ะ และ 2 บริษัทประกันมีสิทธิ์ในการเรียกตรวจสอบนะคะ ประวัติของคุณว่าคุณเคยไปตรวจสอบมาก่อนหรือเปล่าว่าคุณมีโอกาสจะเป็นโรค ร้ายแรงนู่นนี่นั้นนะคะ โดยทั่วไปตามพระราชบัญญัติก็ประมาณ 3 ปีนะคะ แต่บริษัทอะไรอันที่วีทำอยู่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ปีนะคะ ซึ่งถ้าเกิดคุณคลีนจริงๆ ซึ่งมันก็หมายความว่าคุณไม่เคยตรวจสอบว่ามีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้มาก่อนเนาะ ก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าบริษัทเขาจ่ายเงินให้คุณแน่ แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเงินสำรองฉุกเฉินที่สำรองหรือว่า advance จ่ายไปก่อน ถ้าคุณไม่ได้เตรียมมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะวีมีเคสที่ทางบริษัทประกันเขายังไม่ให้ fact claim เนาะแล้วเขาก็ขอใช้สิทธิ์ในการตรวจสอบประวัติของลูกค้าก่อนนะคะว่าเคยมีการตรวจพบมาก่อนหรือเปล่านะคะเคสเนี้ยถ้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนน่ะจะต้องเตรียมเงินสำรองจ่ายเป็นเงินหลักแสนนะคะ แต่ถ้าไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐบาลเนาะเงินสำรองจ่ายก็จะถูกลงค่ะ แต่ก็จะไม่ได้รับความสะดวกสบายเนาะคือไม่ได้ใกล้บ้านและไม่ได้เวลาอย่างที่เราอยากได้อะต้องแบบรอคิวรอคอยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะนอกจากทำประกันสุขภาพให้มีพร้อมตอนที่เราป่วยแล้วนะคะ ก็ควรจะมีก่อนนานพอด้วยนะคะ หรือถ้าคุณทำประกันสุขภาพแล้วยังไม่ถึง 2 ปีในกรณีนี้ คุณยังจำเป็นที่จะต้องเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินไว้สำหรับเคสแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ เกี่ยวกับการใช้ประกันสุขภาพนะคะ และกดหัวใจเป็นกำลังใจให้วีด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวีวรรณิภา Wealthy Hero มาปลุกพลังไฟฮีโร่การเงินในตัวคุณกันค่ะ